ชื่อกันครับ ชื่อกันครับ
ชื่ออัพโรดครับกนพลจินดาทวีผลครับ
ชื่อเล่นมาร์คครับธัญวิทย์สงวนทรัพย์ครับ
ชื่อเกล้าครับนายศักดิ์สิทธิ์วงศาโรจน์ครับ
21 ปีครับ
21 ปีครับ
21 ปีแล้วครับ
32ครับ
2 พฤศจิกาครับ 2542ฮะ
เกิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2543 ครับ
16 เมษายน 2543 ครับ
4 สิงหา2532ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ คณะนิเทศศาสตร์เอกการแสดงครับ
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม เอกการเงินครับ
วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมข.ครับ
ม.กรุงเทพครับผมสาขานิเทศศาสตร์ครับ
หนัก 70 สูง 185 ครับ
น้ำหนัก 62 ครับ ส่วนสูง 176 ครับ
68 กิโลกรัมครับส่วนสูง 185 เซนติเมตรครับ
สูง181ครับหนัก70ครับผม
กันกัน _HD ครับ
โตโต้กาแบ็คครับ
มาร์คซิมัมครับ MARKXIMUMM ครับ
9 Z ครับ KRAW แล้วก็ ZAP ครับ
เลโอพาร์ด007
ออฟโรด /KTP ครับ
เด็กวันบาท75 สตางค์ครับ
9 EE แล้วกัน
แมงมุมครับ
ผมไม่ชอบคนเอาเปรียบครับ
ตุ๊กแกครับกลัวมาก
ตุ๊กแกครับผม
ของทอดทุกชนิดครับ ฟาสต์ฟู้ด
อะไรก็ได้ที่เผ็ดๆครับ ต้มยำกุ้ง แกงส้ม แกงไตปลาครับ
ชอบก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกได้หมดเลยครับ
ชอบกินพวกเนื้อครับเนื้อทุกอย่างเลย
ภูมิภูริตครับ
พี่ต่อธนภพครับ
พี่ไบค์นี่แหละครับ
เอมิเนมครับ
มีร้องเพลงครับ แล้วก็เล่นกีฬา แล้วก็เล่นดนตรีครับผม
เล่นกีฬาครับ เล่นกีตาร์ได้นิดหน่อยครับ
เล่นฟุตบอลครับแล้วก็วิ่ง
เป็นเกี่ยวกับงานศิลป์หมดเลยครับวาดรูปประติมากรรมแล้วก็พวก sculpture paint ทุกอย่างเลยครับ
หลับนอนกินครับผม
Perfectionist ครับ กวน สดใสครับ
บ้าอายแล้วก็เขินครับ
ถ่อมตนครับรักสัตว์ซื่อสัตย์ครับ